สวัสดีครับวันนี้วิถีสองล้อของเราจะไปกางเต็นท์เขาดาวกันไหนไปชมกันเลยครับ เมนูหอยครับหอยเชอรี่หมกครับผม
ย่างครับ
นี่ครับเดี๋ยวได้พาไปดู มันเป็นเมนูหอยเชอรี่ ปิ้ง
หอยขี้กระต่ายครับมันนี่
โอ้ดูครับ
เฮ้ยมันหอยโข่งไปเนาะ
ครับเมนูบ้านๆแต่เราว่าโดนใจครับ
เนี่ยไม่ใช่บ้านเมนูบ้านโคเมนูโค้งๆแค่เดียวเลย
มันจะออกแบบหอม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 ครับ อันนี้เรียกว่าเมนู
อะไรเนี่ย
เมนูทอด อย่าให้เราครับเสียบ นี่จัดเป็น
นี่ตอนมันพูด
สู้ดิ
เนี่ยหอย
ดิ
มันเป็นตะกร้ากันเลยครับบ้านเรา กินกันแบบนี้ครับ
ยังวะ
ความสนุกไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะมีอาหารหรูหรือว่าอะไรแค่ไหนนะ มา
ตายเนี่ยแท้ ตาย
เอาเด้อเกี่ยวไผ่มา
เชียร์ เชียร์เชียร์ มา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 
เอา
เชียร์นะครับ
ยัง
โอเค
เอายกเด้อมาเนี่ย
เย้ มา เอานะดูของนะ
กดได้ ไอ้นั่นไอ้วะกูเสียไอ้วะ เอาแหลมเด้อ
ไม่รู้นะหมดนะคู่แล้วนะ
เอาเด้อ
เอานะครึ่งแก้วนะ
เอา
เอาไงเอาเร็วเร็วเร็ว
เอา สองคนเหมือนแก้วนั่นน่ะ
เอ้ย
หมด ช่วยกันให้หมดนะเอา
โอ้โห โคตรเอาเปรียบเมียนะเมียแต่ของนิดเดียวเมียรับโอ้โห เดี๋ยว
เอาเหรียญยืนเด้อเอา
สวัสดีครับ นี่นะครับดูนะครับนี่เป็น1 ดอก2 ดอก แล้วก็3 ดอก 4 ดอก 5 ดอกครับ จัดเลยนะครับ เดี๋ยวดู <laughs> รอเลยครับ เอาละครับผม จัดเลยนะครับ ดูนะครับ
เอาไปรอก่อนแล้ว
เขาจุกกันแล้วนะ รอดูนะครับผม นี่ครับ จัดเลยครับ นี่ครับ นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นแล้วครับผม นั่นแหละครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจุดอีกนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ผม นี่นะครับผม เดี๋ยวจุดเพิ่มครับ
มันติดถุงยางอ่ะอันนั้น
นั่นแหละครับ นี่ครับ นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นแล้วครับผม นั่นแหละครับ นี่แหละครับ เอาละครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับผม ขึ้นไปเลย
เอากูเดี๋ยวคิดแล้ว
เอา
เนี่ยมา
<laughs> นี่ครับผม หมดยังไงนะ
นุ่นดอกนี้
ไหนนะ แต่เหรอ หมายถึงว่าติดบ้างนี่ก็เป็นรอยดอกกันนะมันหมดไปเถอะวะ
ไอ้มันจุดหัว
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันคือแบบจุดแล้วมันเป็นไฟแสงเฉย
เนี่ยมีแสงเนี่ย
จุดเดี๋ยวมันก็มีแสงแล้วมันก็ฟูจุดเลย
เดี๋ยวไปเล่นก็เต้นเถอะ
อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย
มันได้แค่นี้
อ๋อ
หมูนี่คือมันแค่นี้
ไหนอันใหญ่เลยเราไม่เป็นจุดล่ะ
จุดติดแล้วมันออกแล้ว
ออกแล้ว
เออ เอาอันใหญ่ออกกันนะเออ
เอาต้นไหนวะมันใหญ่ออกกันนะ
ออกมันออกกัน มันออกตอนนั้นเหรอ
ดุเกิน
ไปยิงยิงยิงเออ ยิง
มีไม่มีอะไรมูเนี่ยมันจุดอีเฉย ร้อนแล้วเนาะ
มีคนดู
เต้ยมันขึ้นแล้วมันยังไม่ขึ้นไม่ใช่เนี่ย
ขึ้นแล้ว ไม่มูเลย
ใหญ่ที่ว่าขึ้นแล้วนี่ อันนั้นถือว่าจุดแล้วเนี่ย
ถึงมาเฮ้ย
สร้างน้อยนะ
โอ้ยแปดนัดถึงมาแล้ว
เนี่ย
เหมือน
เอา
เมาไหมสับนะ
นี่ครับ สภาพครับ เมื่อคืนครับ เละเทะครับ ครับ ตามที่เห็นครับ มวนกรุบๆเลยครับ